สวัสดีครับ วันนี้จะพามาแนะนำร้านเครปสำหรับคนนอนดึกนะครับ ร้านนี้ตั้งอยู่ที่แถวนวนครนะครับ แถวสะพานขาวครับ ข้ามคลองไปนะครับ ร้านจะอยู่ริมคลองทางซ้ายมือนะครับ ตรงข้ามกับพรกระจ่างซุปเปอร์มาร์เก็ตนะครับ บอกพิกัดกันก่อน วันนี้ผมสั่งเครปพิซซ่าชีสปูอัดแฮมนะครับ มาดูวิธีการทำกัน ก่อนอื่นเขาก็จะลงแป้งกันก่อนนะครับ แล้วทาด้วยซอสพิซซ่านะครับที่ประกอบด้วยซอสมะเขือเทศแล้วก็เครื่องเทศต่างๆของเขานะครับ เป็นซอสพิซซ่านะครับไม่ใช่แค่ซอสมะเขือเทศนะครับ แค่ทาซอสเนี่ยต้องบอกเลยว่าเครปที่นี่ไม่ธรรมดาแน่นอนนะฮะถ้าเป็นซอสแบบนี้ และอยากให้ดูไฮไลท์ครับ นี่คือชีสมอสซาเรลล่าที่เขาใส่ในอันนี้อันเดียวนะครับ ชีส สามสิบห้า บาท เพิ่มชีส สิบ บาท อันนี้ราคาแค่ สี่สิบห้า บาทเท่านั้น แต่เดี๋ยวดูปริมาณและคุณภาพที่ได้ครับ ชีสใส่ไม่อั้นใส่ไม่ยั้งแบบไม่ต้องกลัวอ้วน ไม่ต้องกลัวหมดนะครับ มอสซาเรลล่าชีสเยิ้มๆเลยนะฮะ และจากนั้นนะครับเขาก็จะมีเครื่อง torch ให้มันละลาย เพราะว่าถ้าความร้อนจากเตาเครปเนี่ยอาจจะไม่ละลายพอ เขามีการเก็บงานด้วยนะครับ ข้างบนเนี่ยมันก็จะ burn ๆหน่อยแล้วก็ส่งกลิ่นหอมนิดนึง แล้วก็ตัวนี้นะครับ เขากำลังจะใส่แฮม แฮมเนี่ยต้องบอกว่าเป็นแฮมที่คุณภาพดีมาก เพราะว่าผมกินแล้วผมยังจำรสชาติได้ เป็นแฮมที่มีกลิ่นรมควันนะครับ แล้วก็รู้เลยว่าเป็นแฮมที่เขาใช้แบบของแพง ใส่ลงไปเยอะๆแบบนี้เลยนะครับ ทุกคนครับไม่น่าเชื่อว่ามันจะราคาถูกขนาดนี้นะครับ ยังไม่พอใส่ปูอัดลงไปอีก ถ้าเกิดว่าเราไปกินตามร้านที่เขาแบบใช้วัตถุดิบแบบนี้ แล้วก็ให้เยอะแบบนี้ หกสิบห้า อัพแน่นอน อันนี้ผมการันตี แต่ร้านนี้ไม่รู้เขาขายได้ไงนะครับ สามสิบห้า บาท แล้วก็ใส่ด้วยมายองเนสนะครับ แล้วก็มีซอสมะเขือเทศ ดูชีสดีครับทุกคน ชีสมันปุดๆ แล้วก็หอมมากเลยถ้าไปยืนอยู่ตรงนั้นเนี่ยนะครับ ดูดิครับ มันยั่วยวนมากเลยนะครับ นี่คือพิซซ่าจริงๆ อันละ สี่สิบห้า บาทครับ สี่สิบห้า บาทจริงๆ นี่ไม่ได้โกหกนะครับ เพราะว่าผมไปซื้อเนี่ย น้องแนะนำให้ไปซื้อ แล้วก็ครั้งแรกเลย แล้วก็อันนี้ผมก็แอบถ่ายมาด้วยไม่ได้บอกเขานะครับ แล้วเอามาผึ่งพัดลมเพื่อที่จะให้แป้งมันกรอบนะครับ เวลาเรากินเนี่ย ชีสมันจะได้ไม่หล่น นี่ครับ เครปพิซซ่าชีส มาดูงานกันดีกว่าว่าเป็นยังไงครับ ชีสยืดมากๆครับ ยืดจริงๆ เหมือนเรากินพิซซ่าเลยครับ อื้อหือ ให้ชีสแบบนี้ปริมาณแบบนี้ ราคาแบบนี้ ไม่รู้ว่าขายเอาอะไรนะครับเนี่ย ดูดิครับ ความยืดไม่ต้องพูดถึงแล้วก็อร่อยด้วยนะครับ ที่สำคัญ อ่ะมาดูอีกอันนึงนะครับ มีคาวแล้วนะครับ ก็ต้องมีหวานครับ อันนี้นะครับผมสั่งเป็น นูเทลล่ากล้วยหอม แล้วก็ฝอยทองนะครับ ก่อนอื่นก็ลงแป้งเหมือนเดิมนะครับ ใช้ไม้แบบนี้ในการเกลี่ยแป้งให้มันเรียบและเป็นวงกลม ดูเขาใส่นูเทลล่าครับทุกคน นูเทลล่าจริงๆนะครับ นูเทลล่ายี่ห้อนูเทลล่าเลยนะครับ ไม่ได้มีลักไก่ใช้ยี่ห้ออื่น ใส่เยอะมากๆครับ แล้วถ้าเกิดบอกราคานะครับ ทุกคนจะตกใจ อันนี้ สี่สิบห้า บาท เหมือนกันนะครับ สี่สิบห้า บาทเหมือนกัน แต่ดูการใส่นูเทลล่าของเขาครับ ใส่เยอะจริงๆนะครับ แล้วพอใส่ไปนะฮะ นูเทลล่า พอมันโดนความร้อนแล้วเนี่ย มันจะมีกลิ่นแบบช็อกโกแลตออกมาผสมกับกลิ่นเนยที่เขาทาลงไปบนแป้งนะครับ มีนูเทลล่าก็ต้องคู่กับฝอยทองนะครับ เอาให้มันหวานกันไปข้างหนึ่งนะครับ อันนี้ ฝอยทองก็ใส่เข้าไปนะครับ แล้วเป็นฝอยทองอย่างดีด้วยนะฮะ เป็นฝอยทองแบบเส้นสวยมากครับ อันนี้คือผมดูเขาทำแบบเพลินมากเลยนะฮะ และมีกล้วยหอมอีกนะครับ เครปอันนี้ต้องบอกเลยว่ากินวันนี้นะครับ อิ่มถึงพรุ่งนี้เที่ยงเลย เพราะว่าให้พลังงานสูงมาก กล้วยหอมหนึ่งลูกนะครับ นูเทลล่าอีก ฝอยทองอีก แต่กล้วยหอมเนี่ยนะฮะต้องบอกเลยว่ามันเข้ากันกับฝอยทองแล้วก็นูเทลล่าจริงๆ ถ้าเอากล้วยหอมไปใส่ในไส้อื่นๆเนี่ย ก็ไม่เข้ากันแล้วนะครับ จัดไปนะฮะ กล้วยหอมหนึ่งลูก ยังไม่หมดครับ มีลูกเกดอีก เอาให้มันหวานกันไปข้างหนึ่งเลยนะครับ ลูกเกดนี่ก็ให้พลังงานสูงเหมือนกันนะครับ อันนี้ดีนะฮะ ถ้ากินตอนเช้าเนี่ย แต่ถ้ากินตอนกลางคืนแบบเนี้ย คือจุกอะครับ ถ้ากินหมดอะมีเยลลี่อีก อันนี้คงถูกใจสายหวานนะครับ แล้วก็ราดด้วยซอสช็อกโกแลต และนมข้นหวานครับ อื้อหือ อันนี้เนี่ยไม่หวานก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะครับ ไส้เยอะจริงๆนะฮะ คือผมชอบร้านนี้นะครับ เพราะว่าเขาเก็บงานดี ใส่ใจในรายละเอียดนะครับ มีการผึ่งให้แห้งก่อนนะครับ ค่อยเอาใส่กระดาษ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่กรอบนะครับ เครปนะครับ สองไส้ ยี่สิบห้า บาท พิซซ่า สามสิบห้า บาทนะครับ เพิ่มไส้ไส้ละ ห้า บาทเท่านั้นเอง เพิ่มชีส สิบ บาท ราคาแค่นี้ครับ แค่นี้จริงๆ แล้วก็ได้เยอะ อร่อยด้วยนะครับ อ่ะ ชี้กันเลยนะครับ พิกัดอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงข้ามพรกระจ่างซุปเปอร์มาร์เก็ตครับ สะพานขาวนวนคร ไปตามกันได้ เขาขายตอนกลางคืนนะครับผม วันนี้ลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ